สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และในคลิปนี้นะคะ ฝนจะพาเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงอโกลนีมานะคะ มาดูว่าอโกลนีมาอัญมณีสีชมพู และอัญมณีสามสีนะคะ เขามีจุดแตกต่างกันตรงไหนนะคะ เพราะว่าฝนนะคะก็เคยสับสนมาแล้วค่ะ ฉะนั้นนะคะ ฝนก็จะเข้าใจความรู้สึกของคนที่เพิ่งมาเริ่มเลี้ยงเริ่มเล่นหรือว่าเริ่มสะสมนะคะเพราะว่าสองตัวนี้นะคะก็จะมีลักษณะสีที่คล้ายกันค่ะ ถ้าคนที่ไม่รู้จริงๆนะคะ ก็อาจจะเข้าใจผิดได้ และนอกจากนี้นะคะ ฝนก็ยังจะมีเทคนิคดีๆนะคะ ที่จะทำให้ใบของอโกลนีมานะคะ มีสีที่สดสวยมาแบ่งปันเพื่อนๆได้นำไปลองใช้กันด้วยค่ะ สำหรับอโกลนีมาอัญมณีชมพูนะคะ ใบอ่อนของเขาจะมีพื้นใบสีเขียว แต้มด้วยลายใบสีขาวอมชมพูค่ะ เมื่อใบของเขานะคะ มีอายุที่มากขึ้น จากสีขาวอมชมพูนะคะ ก็จะกลายเป็นสีชมพูที่เข้มขึ้นเรื่อยๆค่ะ และจะไม่มีสีขาวที่ใบเลยนะคะ ส่วนเส้นก้านใบจะเป็นสีชมพูค่ะ ส่วนอัญมณีสามสีนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าใบอ่อนของเขานะคะ เมื่อออกมาใหม่ก็จะมีสามสีเลยค่ะ คือสีเขียว ชมพู และขาวนะคะ และเมื่อใบเขาแก่ขึ้นนะคะ สีของเขาก็จะเข้มขึ้นด้วยค่ะ และเส้นกลางใบจะเป็นสีเขียวค่ะ และสำหรับสูตรนะคะที่จะใช้ฉีดพ่นให้กับใบของต้นอโกลนีมา เพื่อให้ใบของเขานะคะ มีสีที่สดและมีใบที่สวยนะคะ ฝนก็จะใช้เป็นสูตรนี้ค่ะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ อัตราส่วนนะคะก็จะน้ำหนึ่งลิตรต่อเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้หนึ่งฝา กะกะเอาก็ได้ค่ะ ฝนก็จะใส่ไปสองฝานะคะ ก็จะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ ถ้าใครมีเป็นหัวสเปรย์นะคะ ก็ใช้เป็นหัวสเปรย์จะดีกว่านะคะ เพราะว่าละอองเขาก็จะกระจายได้ทั่วถึงดีค่ะ แล้วเราก็นำไปรดได้เลยนะคะ นอกจากที่จะรดให้กับอโกลนีมานะคะ ไม้ใบชนิดอื่นๆ เราก็สามารถรดให้เขาได้ค่ะ ยิ่งถ้าเป็นไม้ด่างนะคะ ก็จะทำให้สีของเขาสดแล้วก็ใบสวยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น เขาเรียกอะไรนะ ตัวนี้นะคะเป็นโชคเก้าชั้นด่างชมพูนะคะ อ่า แต่ว่าฝนทดลองนำเขาไปเลี้ยงแดดร้อยนะคะ ปรากฏว่าใบไหม้ นี่ค่ะ ก็เอาเขาเข้ามาในพื้นที่ที่ได้รับเพียงแค่แสงแล้วนะคะ แล้วเราก็ลดใบให้เขาเลย อ่า นี่ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเทคนิควิธีการดูแลต้นอโกลนีมาของเรานะคะ ให้มีใบที่สีสวยสดค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกับฝนใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ แล้วมาดูกันว่าฝนจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับต้นไม้ชนิดไหนอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ